ครับวันนี้ผมชายยินนะก็วันนี้ผมจะมาแจกอันนี้นะเป็น setting ของ Suphat นะครับก็แจกไว้ใน Discord นะเป็น setting ต่างๆของเขานะขายอยู่ประมาณห้าร้อยนะผมจำไม่ได้ซื้อมานานละ ไม่นานหรอกซื้อมาสักพักอะแล้วก็อันนี้เป็นของ wed ด้วยนะรวมกันไว้ในนี้เลยก็เดี๋ยวแจกใน Discord นะประมาณนี้ ก็ไม่พูดอะไรเยอะนะก็แจกจริงๆนะไม่ไม่ได้ว่าเลยแต่ว่าใครที่ขายก็คิดคิดนะว่าแบบว่า คนซื้อไปเขาจะต้องรู้สึกยังไงนะเวลาซื้ออันนี้ก็นั่นแหละ มันเสียดายเงินนะซื้อของแบบนี้ไปนะประมาณนี้ผมก็ไม่ได้ว่าหรืออะไรนะแต่ใครที่เป็นติ่งหรือว่าอะไรก็ แล้วแต่นะว่าคิดว่าจะช่วยไม่ช่วยก็แล้วแต่เลยผมไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่ว่าใครที่ขายเป็นของแคกนี่แบบว่าโอ้โห แอบแอบหิวนะแอบหิวนะแต่ก็อืม ก็เข้าใจละต่างคนต่างทำเงินนะของกันและกันนะก็ไม่ด่ากันนะประมาณนี้ ขอบคุณมากครับผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะก็ใครด่าผมก็ ก็ก็ด่าครับกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่กูแค่แอบเสียใจเล็กน้อยนะประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ